สวัสดีครับมาวันนี้เดี๋ยวพามาดูวันคณะกรรมการ หมู่บ้าน วันที่ 8 มีนา เรามาดู เราจะพามาดู แต่ละตำบลนะครับ อันนี้ของตำบลปังกู ก็จะมี ขนมมาขาย ครับขนมดอกจอกนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราโบประทัดบุ ในตำบลประทัดบุนะครับ โอ้โห มีมะม่วงเยอะแยะเลย นี่มาดูตำบลไพศาล มีน้ำพริกด้วย มีถั่ว ตำบลไพศาลมีแตง มีน้ำอ้อยด้วยครับผมตำบลไพศาล เดี๋ยวเราพามาดูอันนี้ของตำบล ไหนนะ อ๋อตำบลจระเข้มากเขาจะมีผ้าไหมนะครับ ที่ดังเขาจะเป็นผ้าไหม ผ้าไหมแล้วก็แตงโม อันนี้แตงโมแจกฟรีนะครับ โอ้ยเราเล่นครับ ชิมได้ อะไรได้ชิมได้ อุดหนุนแตงโมนะครับอันนี้ตำบล จระเข้มาก อ่ะเดี๋ยวเราจะวนไปให้ทั่วตำบล วันนี้ ช่างจะพาตรวจงาน อ๋อในตำบลละเวียครับนี่ครับ ของดีละเวียก็ น่าจะเป็นมะม่วง มะพร้าวมะละกอ บักส้มแขว ใบพลู อันนี้ตำบล อ๋อในหมู่บ้านสวายสอ ประคนชัยครับประคนชัยในประคนชัย ผักออร์แกนิก อันนี้ก็ ตำบลโคกมะขาม นะครับ แล้วพาทัวร์ครับช่างพาทัวร์วันนี้ ช่างพาทัวร์ อันนี้ก็จะเป็น ตำบลสี่เหลี่ยม บนสี่เหลี่ยมมีพริก มีถั่วฝักยาวครับผม ครับสวัสดีครับ อันนี้ตำบลอะไรนะ อ๋อในตำบลหนองบอน ในตำบลหนองบอนครับ น่าจะเสาะเปียงตราวหรือเสาะอะไรไม่รู้แต่บ้านผมเสาะเปียงตราว อันนี้ อะไรอ่ะ แหงแดงเหรอ มันจะผักนะครับอ๋อ เยอะเยอะเยอะโอ้มีผักเยอะ มาตำบลโคกม้า ตำบลโคกม้าก็จะเป็น ผักออร์แกนิก ปลูกผัก บนดิน ปลูกผักลอยฟ้า นี่ตำบลแสลงมาดูตำบลแสลง ตำบลแสลงยังไม่มีอะไร ตำบลแสลง ตำบลแสลงครับตำบลแสลงครับ <laughs> อยู่นี่ครับอยู่นี่ตำบลแสลงอยู่นี่ <laughs> แอบอยู่ข้างใน เดี๋ยวนะครับทุกตำบลละทุกตำบลละจบ จากผู้ช่วยยวน ผู้ช่วยยวน ผู้ช่วยยวนเป็นคนดูแลหมู่5ครับ หมู่5ตำบลแสลงไม่ใช่หมู่5หมู่1ขอโทษนะครับวันนี้คือครับ ในวันประชุม เดี๋ยวเราจะไปลงชื่อก่อนครับลงทะเบียน โอเคนะครับแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชม ชื่อลงทะเบียน
หรือท่านที่อยากได้รถเก่าไปรถใหม่ นะครับแล้วก็โปรโมชั่น